หมดทุกตัวนั้นรับรองว่าถึกแท้หมดทุกตัวนั้นรับรองว่าถึกแท้
หมดทุกตัวถือแค่ โอ
โอ้
้
เลยจับหาเอา
เอ๊ะปู่เขียนให้ตัวเดียวหนึงเด้ล่ะ
นะต้องถูกคือว่ามันมีเปลี่ยนแปลง
ถึกถึกแท้แน่นอน
อืม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
อืมครับ แล้วว่า
ถือออกจากแรกก็ถือที่ออกศูนย์ก็ถือออกสองก็ถือบ่ถือบ่มีบ่ถือตัวหนึ่งก็สองตัว
อ่า เอาไว้เลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับอ่าวันนี้เรามาตามหลวงปู่จำลองนะครับที่วัดป่าเตยกระโตน
สวัสดี หลวงปู่จำลอง ไม่ได้มานานแล้ว
นะครับ หลังจากออกพรรษา
ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่ได้มานานแล้วนะครับหลวงปู่แล้วก็มไปไสนั่งอยู่นี่แหละ
นั่งอยู่นี่ละ
นั่งประจำอยู่ต้นไม้ต้นนี้แหละนั่งอยู่กับพ่อปู่ฤาษีตาไฟเมื่อนี้เป็นครั้งแรก ที่ได้มาตามหลวงปู่จำลองอีกครั้งหนึ่ง
หลังออกพรรษาพร้อม
ครับพี่น้องคงจะจำได้อยู่เนาะปู่จำลองนะครับ
ก็ได้เอามันก็จะเอาไปหยังคือว่ายุยงตรงเสียเงินก็เล่นโดยมันมีเหตุผล
อืม
เสียเงินโดยไม่มีเหตุมีผลอีกถ้าบอกไปก็หาว่าพระตัวอีก
อืม
อืม
มันเลยบ่มีแนวดีสักอย่าง
เดี๋ยว
คันบอกคันบอกถือก็ว่าแม่นคันบอกบ่ถือก็ว่าตัวอันนั้น
เออ
อืมก็หาว่าพระโอ้ยเสียเงินเรื่องพระขององค์พระเจ้า
นะหลวงปู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
เออ
ผู้มักแล้วอันนั้นเนาะ
แล้วแต่
มาอีกแล้วว่ะแอดมินมาอีกแล้ว
อ่าโอ้แม่ชีที่บอกเลขว่ะ
ครับ เนาะเราบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาเราอยู่
เดี๋ยวไปหาแม่ชีได้จักหน่อยนี่
เอานี่
นะ
ฮะ
ขอให้ไปน้อยกว่าเขาเลย
นะ
เอาเขียนไหม
นั่นแหละ
ใช่ล่ะ
เขียนไหมบ่นี่เราเขียนตัวน้อย
ก็เขียนบางนี่เลยเขียน
เราเขียนตัวน้อยโพดนี่
โอ้ย
บ่เจ้าก็เขียนเอาเองตัว
โอ้ย
เดี๋ยวเขียนเขียน
กระดาษเจ้ามี
ดาราจังไหนมานั่งอยู่นี่ดาราน่ะ
ไหมบ่ อยากเข้ากล้อง
อ้าวอยากเข้ากล้องก็ได้แหม
อืม
อุ้ย
เมียงเห็นผัวตะมา
อ่า
แล้วบ่ค่อยมาดอก มาแต่ให้แต่ค่อยตัวให้หมดปี
เนี่ย
วันนี้เดี๋ยวปู่ก็จะตัวผมไหมเนาะ
ค่อยบ่ตัวแต่ค่อย
เดี๋ยวตัวมันเนาะ
ครับ
บอกว่าจะเอากันน้ำหนึ่งค่อยก็ให้หมดเจ้าเบิ่งเห็นพร้อมหมดแล้วขี้คร้านเฮ็ด
ครับ มื้อนี้เอา
อันนั้นละ
โอ้เอานี่ละนี่เขียนกระดาษเขาใส่ล่ะ
นี่เอา
หมดทุกตัวนั้นรับรองว่าถึกแท้
หมดทุกตัวถือแค่ โอ
โอ้
้
เลยจับหาเอา
เอ๊ะปู่เขียนให้ตัวเดียวหนึงเด้ล่ะ
นะ
เขียนให้ตัวเดียวเนี่ยสี่หาตัวเดียว
สี่หาตัวเดียวนี่ อันนี้ อันนี้เลขในสูตรแล้วอย่างนี้
แม่นกับสูตรแบบใดเราบ่ฮู้แล้วนะเดี๋ยว
แต่ว่าให้จับจังไหนวุ้นี่
อ้าวเจ้าจะซื้อลงไปจังซี่ก็ได้ซื้อกวางมาจังซี่ก็ได้ซื้อสามตัวสองตัวมันนั่นตัว
อืม
คือว่าเจ้าเจชอบตรงลงจังสี่ก็ได้ ชอบนอนไปจังซี่ก็ได้
อืมเอาก็ให้หลวงปู่นั่นแหล
ให้หลวง้ปู่แล้ว
ว
บ่ให้เจ้าเขียนใส่กระดาษเจ้าไหมนั่นน่ะ
เขียนให้
ผู้ที่มีศีลมีธรรมผู้ที่หูแจ้งตาทิพย์เนาะให้ผู้เขียนมาให้ผมได้แล้ว บอกผมนะครับเดี๋ยวผมเขียนเองก็ได้ปู่แต่ว่าผมได้แล้วปู่เขียนให้สี่ห้าตัวเดียวนี่
เออ ก็นั่นแหละเอาตามนั่นแหละคอยมันเขียนไปทั่วๆ
เลขยังก็เลขหลุดมือปูตินี่เขียนมานี่สี่ห้าตัวเดียวนี่
อ้าวก็คอยเขียนต่อจากนั้น
อ๋อ
ถ้าคอยเอามันจะชอบเอาแต่ก็น้ำมันง่ายดี
ครับ
บ่ต้องเอาอยากเอาซา
ถ้าแม่นถ้าแม่นถ้าแม่นปูที่เอาสามตัวปูที่จับจังไหนครับ
คอยจะจับมันเป็น
พูด ครับ ถ้าผู้ที่จับจะผู้ที่จับจับจังไหนครับ ดึงยงตัวใดครับ ปูเขียนมาให้
ก็ขึ้นไป
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์นี่
แต่เก้าศูนย์นั้นไอ้สี่ห้าก็เขาหกไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ ต่อต่อตัวห้าน่ะ
เอาเอาตัวไหนปู่ว่าให้เขียนตัวใดเขาเขียนให้ตัวเดียว
สี่ห้า
ตัวเดียวจะได้นั่นน่ะ
ฮะ
สี่ห้า
สี่หาตัวเดียว
แต่ว่าเลขนี่นี่สูตรต้อดอกนี่จะเขียนมาให้
อืมเขียนเอาหมดสูตรนั่นแหละ
เขียนสูตร อันนี้สูตรเราไม่ต้องเขียนดอกมั้ง
บ่ต้องเขียนเขียนแต่สี่หา
สี่ห้า
สี่ห้าหกไปเงินตัวมันขึ้นไปอีกแต้มหนึ่งกัน
เดี๋ยว
เป็นหกอีก
เออ
เป็นห้าสี่ห้าหกมันกี่ห้าหรือไม่ห้าไม่รู้
เอาตัวเดียวพอจบ
เอา สี่ห้าหก
เอาละแมน
กับสี่ห้า
อืมเพราะว่า
ปู่จำลอง
สูตรปูเราก็เขียน
แม่น
ห้าหกเจ็ดเนาะหนึ่งสองสามแล้วก็แปดเก้าศูนย์ถ้าถ้าเพื่อนพี่น้องจับก็จับ
ไม่มีศูนย์บ่บ่มีบ่ตัวนี้มีบ่มีบ่
นะ สูตร
บ่มีศูนย์โอ้มีอยู่
มีอยู่ติ
บ่มีในสูตรหลวงปู่
ครับ
อืม
ครับ
มีแต่ในสูตร
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่นี่ครับพี่น้องที่ปูเขียนมาให้นี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์
เอาเขียน เขียนตัวเดียวเลยเนาะ อืม
นี่ห้าหกเจ็ด
แต่
หนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์
แต่ว่า แต่ว่าปู่เขียนให้สี่ห้าตัวเดียว
ปูเขียนให้สี่ห้าตัวเดียวให้พี่น้องจับยงเอาเองเด้อนี่
ว่าว่าบาง บางอันปู่ว่าสี่ห้าหกติ
อืม
ไปว่าสี่ห้าหกไปนั่นแหละ
อืม
เนี่ยว่าตามใจชอบ
ครับ
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์ให้พี่น้องจับยงเอา
เอา จับโยงเอาคันที่เอาเบิดก็สิหลายแล้ว
อาแมน
บ่มันก็ไม่หลายหรอกแต่กินเล่นตรงมาจังสี่ก็ได้นอนไปจังสี่ก็ได้
อ่า
อืม
มันอย่างสามแถวสามแถว
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เขียน อันนี้ อันนี้นี่นี่ลายมือปูว่ามันบ่ค่อยชัดเนาะ
มันบ่ค่อยชัด
แต่ว่าสี่ห้าเดี๋ยว เดี๋ยวเขียนไหม เอาเขียนเอาแต่ตัวมันเลยสี่ห้าหก
เห็นของเขาออกคลิปเองแล้วออกที่ละยี่สิบตัวก็มี หลายโพด
หลายโพดเนาะปู่อันนั้นเนาะ
จักสิไปบ่ถือมันก็พูดไปนั่นตัวถ้าเรียกขั้วของข่อย
มันก็ซ้ำตัดออกจากนี่ตัวสี่ห้าคันว่าซั่นเนาะ
อืม
แต่ว่าปู่เขียนให้เนี่ยสี่ห้าเป็นตัวเน้นๆเลยเนี่ยคือสี่ห้าสี่ห้า
เด็กในตารางเรา
เอาเลขเลขในตารางเราเขียนได้แบบใดน่ะเขียนตัวน้อยๆก็ได้เอาเอาตีกรอบอันนี้ มีห้ามีหกเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์นั่น
จับเอา
คือบ่มีสี่
อืมนี่เดี๋ยวซีเรายกออกมาเดี๋ยว
เออโอ้เราเอาออกมาจากนี่
เอาพี่น้อง
แจ้งบ่ละบาดนี่
แจ้ง
แจ้งดีแล้วนะ
เอา
นี่
นี่ เอา
พี่ข้อเอา
แต่ว่าปู่ว่าถ้าจะจับเอาเองในตารางนั่นก็ได้เนาะ
โอเค
ก่อนเจ้าก็เอาลงไปจังสี่ก็ได้ มาจังสี่ก็ได้ ไปนี่ก็ได้
อืม
แล้วแต่
อืม
เอาแต่ว่าปู่จับให้เขียนให้นี่คือสี่ห้าตัวเดียวอ่าสามตัวก็สี่ห้าหกนี่นะครับ ปู่จำลองนานๆมาตามครั้งหนึ่ง
ครับพี่น้องเดี๋ยวอธิบายให้พี่น้องเนาะให้เข้าใจ
อืม
สูตรของปู่จำลองนะครับ ปู่เขียนให้มาตามนี้นะครับนะห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์นะครับบ่มีสี่ตัวเดียว แต่ว่าปู่ว่า
นี่เด้สีขึ้นมาถึงอีก
สี่สี่อยู่พี่นะครับสี่ยกก็พี่
อ๋อที่เอาขึ้นไปถึง
อืมสี่ยกก็พุ่นจับไปที่นี่ก็ได้ จับมาสี่ก็ได้ จับยงสี่ก็ได้นะจับตรงมาสี่ก็ได้นะ
อืม
ห้าหนึ่งแปดหกสองเก้าเจ็ดสามศูนย์สี่ก็ได้นะ
อืมแม่น
ห้าสองศูนย์แปดสองเจ็ดตั้งสี่นั้นยงเอาไว้ให้ยงเอาแล้วว่าให้ยงเอา
อืม ความหมายของเรา
แม่นให้ยงเอา แต่ว่าเราสี่แล้วยกก็พี่แล้วนี่
อืม
สี่ห้าหกกับสี่ห้าเท่านั้น
เอา
แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยแคปแคปไว้ แคปตัวนี้ไว้เลย แคปแคปแคปพี่น้องแคป
นี่เอาจังสีแหละมันง่ายดี
เนาะ
เป็นเลขสูตร
ครับ
บ่ต้อง
บ่หมูสูตรนี่มันต้องยี่สิบสี่ตัว
สี่ห้าหก
ต้องถูกคู่ถึงจะได้
อืม
อืมนี่นี่สิบสี่ตัวนี่ต้องมี
ต้องถูกคือว่ามันมีเปลี่ยนแปลง
ถึกถึกแท้แน่นอน
อืม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
อืม ครับ
ถ้ายี่สิบสี่ตัวเลย
ครับอืม
ต้นไม้มันห้อง
เสียง เสียงต้นไม้
เนี่ย
ห้องหาลม
สี่ห้าหกกับสี่ห้าซ้ำนี่แหละครับ พี่น้องไม่ต้องหลายตัวหลายหาง
อืมเอา
เอาไปหลายเยอะเป็นทุกข์
ครับ สี่ห้าหกเด้อทุกคนไม่ต้องเยอะตัว ตามนั้นเนาะ
ก็เล่นไม่พายเก่าตัวนึงก็พอแล้ว อันนี้ก็แถม
ครับ แต่ว่าอันสี่ห้าหลวงปู่เราเขียนให้เลยเนาะ
แม่น
สี่ห้านี่
อยู่ในใบหน่อยๆแล้วนี่
ครับสี่ห้าเขียนให้เลย
นี่ เราเขียนให้อยู่นี่
นี่ นั่นแหละโอเคสี่ห้าหกแล้วว่าเพิ่มเพิ่มอีกมาขึ้นมาอีก
ขึ้นไปอีกก็สี่ห้าสี่หก
ตามนี้ละ
ก็ให้สามตัวตอนแรกสองตัว
ครับ
อืมครับ
สี่ห้า
สี่ห้าหกแล้วก็
มันจะออกไปทางไหนมันก็ถือของข่อยหมดเลยสะบึงเลย
อันไหนก็ต่างๆ
อ๋อ
ถือของข่อยหมดนี่
ถึงแล้วหมด
อ๋อถือของข่อยเบิด
จะออกมา
ออกออกไปจั่งใดก็ถูกแล้วว่ะ
ถือออกจากแรกก็ถือที่ออกศูนย์ก็ถือออกสองก็ถือมีสามบ่บ่มีสามขาดแต่
เออ ออกไปไหน อืม ไป สาม
มีอยู่ครับ
ตัวมีสามอยู่อ่ามันก็ถือหมด
ครับ
ก็ถูกเบิด
ครับไปใช้บอลอด
มีห้า
ไปไสบ่รอด
เออบ่รอด
ไปบอลอดแท้ๆ
รอดยาก
รอดยาก
เลขเก้าตัว เพราะว่า
เออ
เลขเก้าตัวตัวสิบอยู่สักนี่
เออ เออสิออกทางไหนก็ถือของหลวงปู่เบิด
อ๋อ
ถือหมด
เอาพี่น้อง
บ่ บ่ถือเขาก็ถือเขาละสาดน้ำใส่กันเปียกทั้ง
บ่ถูกเขาก็ถูกเรา
เออ
คู่ละแม่นบ่
มาถือเขาก็ถือเขาเนาะหลวงปู่เนาะ
จ้ะ
แม่นบ่เอาพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดท้ายคลิปแล้วเด้อ
เออหาแล้ว
สี่ห้าหกสี่ห้านะครับ
ถ้าอยากมาอีกก็มาจะเอากันน้ำให้อีกคือเก่าเอาในน้ำก็คิวคือกันเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผมเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายมาเอาเลขน้ำปู่อีกเทื่อหนึ่งปู่บอกว่าสิเฮ็ดให้อยู่
ครับผม โอเค
บอกเพราะว่ามื้อนี้เรามาปู่เฮ็ดบ่ทันเนาะ
บ่ทัน
เฮ็ดท่านหมดบ่โดนดอกถ้าเฮ็ดแล้วคอยสิคร้านเฮ็ดให้
โอ้โฮมื้อนี้ขี้คร้านแล้วว่ะ
เอาตัวนี้ละเอาสูตรแล้วนี่ละเออ
ครับเอาเอาเอาสูตรไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแค่นี้ละสิไปเอาหยังหลายแท้
เลขข้างมือแล้วนี่ละ ครับผมเอากราบ
เอาครับผมเอา
มันก็ออก
นมัสการครับปู่คร
กราบนมัสการ
ได้
ับ
ครับครับสาธุ
เจริญพรเลยไว้มัน
นมัสการคร
สาธ
โชคดีเด้อั
ุ
บอืมแต่ว่าเสื้อจังได้ก็ถือของปู่วัดละงวดนี้ละว่า
ถือบ่ถือบ่มีบ่ถือตัวหนึงก็สองตัวอยู่ในนี้
ครับผม